เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย โอ้ยฟ้าฟ้าฟ้า ฮะ
โยกบ้านโยก
เฮ้ยโยกโยกไอ้เหี้ย
พื้นโยก เนี่ยดูไฟดิ เฮ้ย พื้นพื้นโยกเหรอ เฮ้ยพื้นโยกเลยไม่ใช่แค่บ้านอุ้ยดูต้นไม้ดิ
ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทำให้คนไทยทั้งประเทศตื่นตระหนกผู้คนเกิดความหวาดกลัวกันหลายพื้นที่ หลายหน่วยงานต้อง work from home สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ตึกออฟฟิศสูงหลายที่ในกรุงเทพ ต้องกลายมาเป็น ตึกร้าง วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าธุรกิจที่บ้านของพี่เนี่ยเสียหายมากน้อยขนาดไหนและตัวพี่เองเนี่ยต้องเสียเงินอีกมากเท่าไหร่ ต้องรีบไปดูแล้วโอ้โหทุกคนหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยกันดีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่บ้านเราเคยประสบภัยทางธรรมชาติที่รุนแรงแบบนี้นะครับแผ่นดินไหวครั้งที่ใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยใช่ไหมรู้สึกว่าจะเกิดขึ้นที่พม่าประมาณ แปดจุดสาม ริกเตอร์แล้วก็เขย่ามาถึงกรุงเทพด้วยพละกำลัง เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์นะครับที่ออฟฟิศพี่เนี่ยคือยังโชคดีเราเป็นบ้านเตี้ยแต่ก็ตกใจกันหมดเลยตอนแรกนึกว่าเวียนหัวพี่คิดที่เวียนหัวปะวะแล้วก็หันมามองหน้าพี่ส้มมองหน้ากันแล้วพี่ก็มองไปข้างนอกเห็นไฟปิงปองข้างนอกแกว่งอยู่ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แล้วแผ่นดินไหวครับก็วิ่งกันออกมาหมดเลยน่ากลัวมาก คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับทุกคนในประเทศไทยสัมผัสและมีประสบการณ์พร้อมกันหมดทั้งประเทศของพี่นุชตอนนั้นน่าจะอยู่ที่บ้านพี่ของพี่นุชเนี่ยน่าจะน่ากลัวหน่อยเพราะว่าบ้านพี่มันเป็นตึก ห้าหก ชั้นใช่ไหมในตัวบ้านพี่เนี่ยเป็นชั้นที่ห้าขนาดแค่ชั้นที่ห้านะไฟยังแกว่งขนาดนั้นบอกประตูเปิดเลยนะแต่ว่าเขาถ่ายมาได้ไม่เยอะนะถ่ายมาได้แค่นิดเดียวของพี่วูดดี้นี่คือแบบก้มหัวเอคงเอแคลร์วิ่งลงมาคือแบบน่ากลัวมากๆนะครับน่ากลัวสุดๆไปเลยนี่ก็ต้องขอชื่นชมนะฝรั่งตอนหลังเนี่ยคือทำข่าวชื่นชมประเทศไทยเยอะมากบอกว่าถึงแม้ว่าเราเจอกับปรากฏการณ์แผ่นดินไหว เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์ขนาดนี้แต่ว่าเฮ้ย ตึกของเราแม่งแบบทนทานได้ทุกหลังเลยคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะถล่มอยู่แค่อันเดียวอะซึ่งแบบต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกๆท่านที่อยู่ในอุบัติเหตุนั้นจริงๆนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยขอพี่รีบขับรถไปที่พหลโยธินเพลสกันแล้วกันนะครับซึ่งเป็นตึกออฟฟิศหลักของที่บ้านพี่หลายคนจะไม่รู้นะว่าที่บ้านพี่ทำธุรกิจอะไรนะครับก็มีหลายอย่างแต่ว่าพหลโยธินเพลสเนี่ยออกข่าวเลยว่าเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเห็นลงใน Drama Addict แล้วก็กระจายไปในหลายเว็บไซต์เลยตัวพี่ยังไม่มีโอกาสโอกาสได้เข้าไปดูแต่ก็เห็นทีมงานหลายๆคนเนี่ยขนของขนอะไรออกมากันเยอะมากนะครับคือต้องบอกงี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างกลับมาปลอดภัยเหมือนเดิมแล้ว After Shock อาฟเตอร์ช็อก ก็แทบจะไม่มีแล้วตึกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ความเสียหายเนี่ยมันหนักขนาดไหน มันต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ในการซ่อมแซม อันนี้เห็นใจเห็นใจทุกๆคนเลย พี่เชื่อว่า เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยคนที่อยู่คอนโด โดยเฉพาะคอนโดสูงๆเนี่ยบางทีนะเราทุกวันนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว เงินออมเงินเก็บแทบจะไม่มีแล้ว แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันมันก็เหนื่อยใจแทนทุกๆคนนะไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนตัวพี่ก็คิดว่าน่าจะโดนเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะรีบเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นและผ่านไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งที่ออฟฟิศแล้วก็ที่โครงการหมู่บ้านเล็กๆของเรางั้นเดี๋ยวเรารีบไปดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ต้องเจ็บตัวสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมทางบ้าน ภายนอกตึกเนี่ยยังไม่ได้ดูแตกต่างอะไรมากมายนะครับ ก็ยังดูทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติดีอยู่ แต่แอบตกใจในวินาทีแรกที่เราเลี้ยวรถเข้าตึกเลย ต้องบอกงี้ว่าทุกครั้งที่พี่เลี้ยวรถเข้ามาในตึกนี้เนี่ยสิ่งที่ลำบากที่สุดคือการหาที่จอดรถนั่นเองนะ เพราะตึกจะคึกคักตลอด มีคนเข้าคนออกเยอะแยะมากมาย แล้วรถเนี่ยจะจอดกันเต็มซ้อนคันด้วยซ้ำนะครับ แต่วันนี้พอเลี้ยวมาปั๊บมันโล่งหมดเลยครับ ทั้งลานจอดรถสุดลูกหูลูกตาที่เห็นเนี่ยมีรถจอดอยู่เพียงแค่ สี่ห้า คันเท่านั้นเอง ตึกนี้คนหายไปไหนหมด หลังจากที่เราได้จอดรถเนี่ยก็มาเจอกลุ่มแม่บ้าน พี่คิดว่าเลยลองถามเขาดูว่านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ลานจอดรถโล่งนี่เพราะเขาไม่เข้ามาทำงานกันเหรอแต่วันนี้เขากลัว
ไม่ค่ะ
เขากลัวเหรอ
เขาก็เข้ากันได้ปกติ
แต่ก็ไม่เข้าอ่ะใช่ไหมปกติเต็มใช่ไหมตรงนี้
ใช่
แล้ววันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ไหมจ๊ะ
อ๋อชั้นสามสิบสี่เลย
ชั้นสามสิบสี่เลยเหรอ
ใช่
ของพี่ก็อยู่ชั้นแปดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของพี่
อยู่ชั้นแปดแล้วตอนนั้นหนูอยู่ชั้นไหนนะครับวันนั้น
ดีเจภูมิ
อยู่ชั้นสามสิบสี่ค่ะ
แล้วหนักไหมเพราะเห็นได้ข่าวที่นี่หนัก
ไม่หนักนะคะ
ที่นี่ไม่หนักเลย
มันก็คือปกติ
กับการที่อ่า
ไหวทั่วไปแต่ว่าแค่กระเบื้องโล่งลงมาอะไรแค่นั้นไม่ได้แบบมีอะไรเสียหายไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะเหมือนเหมือนเราก็
ไม่ไม่เยอะมากใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เหมือนรากฐานตึกเขาค่อนข้างจะดี
ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากใช่ไหม
อ่า
ไม่กลัวแต่ก็วิ่ง
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัวแต่ก็วิ่งนะคะเพราะว่ามันเนาะมันมันวิ่งท่ามกลางไอ้นี่แตกออกมาไงคะ
กลัว เพราะเราเราไม่มีประสบการณ์ไง ใช่
อ๋อเหรอครับ
แล้วเราอยู่สูงด้วยไงมันมันเหมือนกลัวแบบมันจะถล่มอ่ะเราก็วิ่งหนีอ่ะ
คนก็ปลอดภัยที่นี่ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะปลอดภัย
ปลอดภัย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางขึ้นไปในชั้นหนึ่งของตัวตึกนะครับแต่ก็พวกนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเนี่ยเขาน่าจะน่าจะล่าสุดครับตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นรอยเก่ารอยใหม่แต่ว่าถ้าสังเกตดูถ้ายังมีแบบเศษมีขยะมีอะไรอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็แสดงว่า ล่าสุดเลยล่าสุดนะครับ แต่ตึกเก่ายังดีตรงนี้ว่าพี่ว่าสมัยก่อนอ่ะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรถเป็นตึกเนี่ยคือเขาใช้เหล็กใช้อะไรกันเยอะเต็มที่เลยแต่ว่าพอทุกวันเนี่ยของใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือของใช้เขาลดคอสไงเนี่ยน่าจะแตกกันมาแต่เขาน่าจะเก็บกวาดไปเยอะแล้วเพราะยังเห็นเนี่ยเศษที่เขาตกแตกเนี่ย นี่ก็จะแผลใหม่เนาะนี่ก็น่าจะแผลใหม่เพราะว่าพยอทินเพลสเขาเพิ่งจะ renovate ได้ไม่นาน ถ้าเข้ามาในตึกจะเป็นจุดไฮไลท์เลยจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายมีธนาคารมีร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันเงียบเป็นพิเศษร้านส่วนใหญ่ได้ปิดตัวหนีไปหมดแล้วนะครับเปิดอยู่เพียงแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แอบตกใจเหมือนกันเพราะเราไม่ได้ทำใจมาว่าร้านจะปิดเท่าที่เรารู้เนี่ยเรายังคิดว่าออฟฟิศทั้งหมดในตึกยังเปิดอยู่แค่มาดูว่าสภาพของตึกเนี่ยยังโอเคอยู่ไหมมันได้รับแรงกระแทกและมีการชำรุดไปมากน้อยขนาดไหนแต่สิ่งที่เห็นแอบแปลกใจครับ สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
เป็นไงพี่พี่วันที่เกิดเหตุมันพี่อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ของผมก็จะมีปัญหาพวกระบบน้ำนิดนึงใช่ท่อท่อแตกแต่ก็กระเบื้องก็
เห็น เอาเหรอ ครับ เห็นในข่าวมีกระเบื้องอะไรตกมาร้าวเยอะแต่ว่าตัวโครงสร้างไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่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 เกี่ยว อันนั้นเป็นแค่หน้าหน้าหน้าล็อบบี้หน้าหน้าหน้าลิฟต์เฉยชั้นสี่ชั้นหก
ตกแต่งตกแต่ง โอเค
ไม่เกี่ยวกับชั้น
หลังจากที่ได้ขึ้นลิฟต์มานะครับชั้นแปดนี่คือชั้นที่ที่บ้านพี่ได้ซื้อออฟฟิศเอาไว้นะครับก็ได้เห็นเลยว่าสภาพของตึกเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ดูแล้วค่อนข้างที่จะมั่นใจไม่ได้ชำรุดอะไรมากเราจะเห็นรอยหักรอยแตกนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันที่แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ได้มีการเก็บกวาดทำความสะอาดไปเรียบร้อยเอาจริงแล้วไม่แตกครับเรโนเวทยังไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวทางลูกค้าจะกลัวไม่กล้ามาน้อยครับจริงๆแล้วโชคดีก็คือเนี่ยทั้งหมดพี่มองถ้าเกิดมองแบบเป็นตารางนิ้วนะพี่ว่า ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเนี่ยออฟฟิศทุกออฟฟิศปิดหมดเลยแม้กระทั่งออฟฟิศของพี่เองอันนี้แอบตกใจอันนี้คือทุกคนปิดออฟฟิศแล้วอพยพมาหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ทุกคนหรือเปล่านะ แต่ว่าพอดีเมื่อกี้เราก็ทำงานอยู่แล้วเขาไล่ให้ลงมาจากตึกเหมือนกับเขาเหมือนกับมันมีมันมี มันมีข่าวในโซเชียลที่บอกว่าอะไรนะ
อ๋อ อาฟเตอร์ช็อก
เอออะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วอยู่ดีก็แตกตื่นวิ่งกันลงมาหมดเลยก็เลย ต้องก็เลยสั่งว่า work from home แล้วแบบปิดเลย
แล้ว work from home กี่เดือนอะ
ก็อาทิตย์เดียวของเราอาทิตย์นี้
อาทิตย์หนึ่งนะทุกคนก็แตกตื่นกันหมดเลย
ไม่ไหว ใช่ใช่ก็เลยที่เมื่อกี้วุ่นวายกลับมาก็คือเหมือนขนของกลับมา
โอเคได้ก็เนี่ยพี่อยู่หน้าออฟฟิศก็คือเข้าไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรเนี่ยซึ่งของพี่เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนภาษาครับเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆเล็กๆเล็กๆนั่นเลยเนี่ยตอนนี้ไฟก็ปิดหมดแล้วนะครับซึ่งวันนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายมากเพราะเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยเด็กๆเยอะพอสั่นปุ๊บก็คือพนักงานทุกคนคือวิ่งอุ้มเด็กเลยทุกคนก็อุ้มเด็กกันคนละคนสองคนหลานพี่ก็อยู่สองคนเดี๋ยวเราลองไปดูตรงช่องทางหนีไฟเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปชั้นสูงแล้วก็เดินเดินลงมาดูที่เป็นอะไรไหมหลังจากนั้นเราเลยลองไปสำรวจดูนะครับว่าบนพื้นที่สูงเนี่ยสภาพของตึกจะเป็นยังไงเพราะจริงๆแล้วตึกยิ่งสูงน่าจะได้รับแรงกระแทกมากกว่าชั้นล่างพอขึ้นไปถึงชั้นบนก็ไปเจอกับพี่ยามนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับแกอยู่ในเหตุการณ์ไหมครับพี่วันนั้น
ก็อยู่ครับ
นี่ชั้นยี่สิบสามข้างบนนี้แรงไหม
โอ้สุดหนักหนักสุดเลยชั้นผม
ชั้นยี่สิบสามนี่หนักสุดเลยครับ
ครับน้ำท่วมนูนแตกกระจายอาคารในอาคารนี้
โอ้
เรียบร้อย
นี่ก็คือเก็บกวาด
ใช่กำลังทีมงานแม่บ้านของฝ่ายอาคาร
ทางบันไดหนีไฟทางไหนครับพี่
ทางนู้นครับ
ก็คือเรายังเดินลงไปดูได้อยู่ไหมเหมือนก็บอกว่า
ได้ได้ได้พี่ยังได้อยู่ช่วงนี้ยังได้อยู่แต่มันก็จะมีรอยร้าวตามชั้นต่างๆอ่ะตามรอยกระเทาะรอยแตกมี
ก็คือส่วน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
มีแม่ทุกชั้นเลย
ทุกชั้นก็จะเป็นกระบ้งกระเบื้องอะไร
ลักษณะแบบนี้
แตกหมดนะพี่นะแต่ว่าตัวโครงสร้างของตึกก็แข็งแรง
ใช่ แข็งแรง
ไม่ไม่ไม่อันตรายอะไรนะพี่นะ
ไม่อันตราย
เราจะตัดสินใจเดินลงไปดูตรงทางเดินหนีไฟซึ่งก็บอกว่าน่าจะได้รับแรงกระแทกสูงที่สุดนะครับถ้าเกิดโอ้โหเนี่ยเนี่ยแตกอย่างนี้เลย โอ้โห ใช่ นี่ยี่สิบสามนะถ้าเกิดขึ้นไปถึงชั้นสี่สิบนี่จะเป็นยังไง ชัดเจนนะครับว่าในทางเดินหนีไฟเนี่ยมีรอยร้าวเยอะแตกทุกชั้นทุกชั้นเลยเนี่ยบันดงบันไดเนี่ย ทุกจุดที่รับน้ำหนัก อืม โอเค อย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละครับว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ตึกนี้รู้สึกว่าเป็นลมแค่สองคนแต่ไม่มีใครบาดเจ็บบาดเจ็บเป็นศูนย์แล้วก็ตอนนี้คือเหมือนทั้งตึกเนี่ยเป็นตึกร้างเลยนะครับ อาจจะเป็นการเฝ้าระวังที่กำลังตามมาเพราะ อาฟเตอร์ช็อก มันจะเกิดขึ้นภายในเวลา หนึ่ง วันถึง หนึ่ง ปีเลยนะ หลายคนอาจจะไม่รู้ อาฟเตอร์ช็อก คืออะไร เดี๋ยวพี่อธิบายว่า อาฟเตอร์ช็อก แปลว่าอย่างนี้นะครับ อาฟเตอร์ช็อก คืออะไร ต้องจินตนาการแบบนี้ เมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เปลือกโลกเนี่ยมันมีรอยแตกร้าวเยอะแยะมากมาย อาฟเตอร์ช็อก เนี่ยคือการที่เปลือกโลกเนี่ยมันพยายามที่จะปิดรอยร้าวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เมื่อปิดอุดมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเกิดการที่บิดเข้าหากัน เกิดแรงกระแทก แรงกระแทกนี่คือแรงช็อคนั่นเอง ปกติแล้ว อาฟเตอร์ช็อก จะเบากว่าเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวจริงๆ เช่น สมมติว่าแผ่นดินไหวมีความรุนแรงถึงเจ็ดริกเตอร์ อาฟเตอร์ช็อก เนี่ยจะมีความรุนแรงอยู่ประมาณหกริกเตอร์นะครับ และจะเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณสัก สิบ ครั้งหลังจากเหตุการณ์จริง ทีนี้เนี่ยระยะเวลาของ อาฟเตอร์ช็อก ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเลย มันอาจจะเกิดขึ้นทันทีเลยภายในไม่กี่นาที หรือเป็นหลักชั่วโมง ส่วนใหญ่ก็เป็นวัน สอง วันหรืออาทิตย์หรือเดือน แต่ในอดีตก็เคยมี อาฟเตอร์ช็อก ก็มี อาฟเตอร์ช็อก ที่เคยเกิดขึ้น หนึ่ง ปีให้หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็มีครับ โอเคนี่เป็นโครงการหมู่บ้านเล็กๆที่พี่ทำนะครับสามหลัง เรามาดูดีกว่านะครับว่าที่นี่เนี่ยมันมีความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าออฟฟิศต้องขอบอกว่าโอเคนะไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรหนักนะครับ สวัสดีค่ะคนสวย อันนี้คือหัวหน้างานของเรานะครับผม ในวันนั้นที่เกิดแผ่นดินไหวหนูอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ
อืม
หนูกลัวไหมคะ มันมันสั่นเยอะไหมคะ
เยอะ
โครงการของเรามันมีความเสียหายอะไรบ้างไหมคะ ใช่เลยด้วยครับคุณผู้ชม มาต้องถามแม่ดีกว่า อันนี้คุณแม่ไหมครับ
ค่ะ
ผมคุณแม่เปรี้ยวมาก มันมีความเสียหายอะไรบ้างไหมครับกับโครงการ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีเลยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าโครงการเรามันแบบสุดยอดเลยใช่ไหมครับ นั่นใช่ไหมครับที่เรากำลังจะพูดกันอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่
โครงการนี้สุดยอดไหมคะ
ยอดอ่ะ
ไหนบอกกับทางบ้านนะครับโครงการนี้สุดยอดเลยค่ะ
สงกรานต์
สุข
โครงการนี้สุดยอดเลยค่ะ
โครงการไม่ใช่สงกรานต์ สงกรานต์นี่สุดยอดเลยครับทุกคนครับ มันเป็นตึกไม่ได้สูงด้วยแหละครับ ของเราเต็มที่ก็สามชั้นมีดาดฟ้าเป็นชั้นที่สี่นะครับ ซึ่งอย่างที่เราบอกกันไปว่าแรงความถี่ที่เกิดขึ้นในรอบนี้เนี่ยมันเป็นความถี่ที่ค่อนข้างจะเนิบๆช้าๆมันจะมีผลกระทบกับตึกที่มีความสูงมากกว่าสวัสดีครับทุกคน โบกไม้โบกมือให้กับกล้องหน่อยโบกมือให้กับกล้องหน่อย นะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องบอกว่าวันก่อนนะพอดีพี่มาถ่ายทำรายการแล้วล่ะก็ได้มาเช็คตรวจสภาพแล้วนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรดูจากภายนอกก็ไม่มีรอยร้าวหรืออะไรเลยนะโครงการเล็กๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะช่วยกันตั้งชื่อหน่อยนะว่าอยากจะให้ชื่ออะไรนะครับเพราะพี่ยังไม่มีชื่อเลยเดี๋ยวพี่จะแรนดอมดูคนที่คิดชื่อโครงการได้เหมาะสมที่สุดเนี่ยเดี๋ยวจะให้รางวัลกันเลยนะเดี๋ยวจะมีการโอนรางวัลให้คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมีความเข้าใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยตึกที่จะมีผลกระทบมากสุดคือตึกที่สูงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวพี่จะลองอธิบายให้ฟังกันแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบมันจะเกิดขึ้นเพราะอะไร ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยครับหลายคนจะมองว่าผู้ที่ประสบภัยมากที่สุดเนี่ยคือคนที่อยู่บนตึกที่สูงที่สุดนะครับคือยิ่งสูงตึกยิ่งแกว่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับมันเกี่ยวกับ frequency หรือว่าความถี่ของการขยับเขยื้อนของผิวโลกนั่นเองตรงนี้เนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ทำการวิจัยโดยการเอาแผ่นไม้สามแผ่นมาซึ่งเป็นเงาสะท้อนของตึกที่มีความสูงสามระดับตึกเตี้ยตึกกลางและตึกสูงนะครับถ้าเกิดว่าขยับเป็น frequency หรือว่าความถี่ที่ค่อนข้างที่จะเอื่อยหรือช้าจะเห็นเลยนะครับว่าตึกที่มีผลกระทบมากที่สุดเนี่ยคือตึกที่สูงถ้าเกิดว่าขยับความเร็วปานกลางตึกกลางเนี่ยจะมีผลกระทบมากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมีการขยับตัวด้วย frequency ที่รวดเร็วนะครับตึกที่ต่ำที่สุดเนี่ยจะมีผลกระทบสูงที่สุดครับสรุปก็คือสูงเตี้ยไม่เกี่ยวอยู่ที่ความถี่ของแรงขยับของเปลือกโลกครับ โอเคครับก็จริงๆแล้วทีมงานบอกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะแต่ว่าขอพี่ก็เช็คดูสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะชัวร์โครงการเรามันแค่ประมาณสามชั้นแล้วก็มีดาดฟ้าลอยนะเป็นสี่ชั้นดูจากลงรอยลงรอยร้าวอะไรคือไม่มีเลยเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาดูเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะเกิดเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ก็อยู่ชั้นที่อยู่สูงๆนะขอตรวจเช็ครอยร้าว ไม่มีเลยไม่มีเลย นี่คือชั้นดาดฟ้าแล้วเรามาดู อิฐปูน แม้กระทั่งตัวกระเบื้องนะครับก็ไม่มีรอยแตกเลย ไม่มีความเสียหายเลยนะครับเรียกว่าโชคดีมากๆนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับของคนไทยหลายๆคนนะครับแล้วก็มันเกิดการสูญเสียเยอะจริงๆยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับกับทุกๆท่านที่ได้เกิดความสูญเสียนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่เกิดหนี้เกิดสินขึ้นมานะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับสำหรับครอบครัวพี่เองก็โดนไม่มากก็น้อยนะครับยังไงขอเป็นกำลังใจทุกคนวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับมาแค่อัปเดตสถานการณ์แถวนี้เป็นยังไงบ้างสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือทุกครั้งที่มันเกิดอะไรแย่ๆขึ้นในสังคมของเราเนี่ยนะครับเราจะเห็นคนไทยหลายๆคนออกมาช่วยเหลือกันมาร่วมมือกันมาให้กำลังใจกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นน้ำใจเยอะเหมือนกับคนไทยเลยนะครับตื้นตันใจกับน้ำใจของคนไทยนะครับสุดท้ายละมันทำให้เราเห็นนะว่าชีวิตเนี่ยมันช่างบอบบางเหลือเกินอะไรๆมันก็สามารถได้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้เต็มที่ที่สุดให้มีความสุขที่สุดนะครับใช้มันมีคุณค่ากับคนที่เรารักและคนที่รักเราจริงๆนะครับโอ้โหปิดลอยอีกแล้วจะซึ้งซะหน่อย เสียงรถหวอเต็มเลยวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ